5 ดอกไม้สมุนไพรมีประโยชน์ช่วยรักษาโรค สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดู 5 ดอกไม้สมุนไพรมีประโยชน์ช่วยรักษาโรคกันค่ะ ดอกไม้ที่สวยงามไม่ใช่แค่เพียงจะใช้ประดับเพื่อความสวยงามเท่านั้น นอกจากสีสันที่สวยงาม ดอกไม้ยังมีสรรพคุณช่วยรักษาโรคและช่วยในการบำบัดรักษาอาการได้ด้วย เพราะดอกไม้บางชนิดนั้นก็เป็นสมุนไพรที่ช่วยรักษาอาการต่างๆได้ เช่นเดียวกับดอกไม้ที่สามารถกินได้ด้วยนั่นเองค่ะ ดอกไม้ที่มีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรจะมีดอกไม้อะไรกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ 1. ดอกคาโมไมล์ ดอกคาโมไมล์เป็นดอกไม้สมุนไพรสีขาวสะอาดตา เกสรสีเหลืองดูน่ารักน่าทนุถนอม แต่ความพิเศษก็คือเป็นดอกไม้สมุนไพรที่มีมานานตั้งแต่ยุคกรีกโรมัน ชาอังกฤษยี่ห้อดังๆมักจะมีชากลิ่นคาโมไมล์ขายอยู่ด้วย เนื่องจากสรรพคุณของมันที่ช่วยคลายความกังวลได้ ทำให้นอนหลับสบายเป็นสมุนไพรบำบัดสำหรับผู้ที่มีอาการนอนไม่หลับติดต่อกันนานๆ คาโมไมล์เป็นยาที่มีฤทธิ์กล่อมประสาทอ่อนๆ ทำให้รู้สึกดี คลายเครียด และหลับสนิทได้ นอกจากนี้ยังพบว่าดอกคาโมไมล์มีสารที่ช่วยบรรเทาอาการอักเสบได้ เมื่อดื่มชาคาโมไมล์ อาการอักเสบภายในจะทุเลาลง ช่วยรักษาอาการอักเสบของแผลในกระเพาะอาหารได้ อีกทั้งยังให้กลิ่นหอมอ่อนๆ ช่วยให้จิตใจสงบ ทำให้มีสมาธิมากขึ้นด้วยค่ะ 2. ดอกคัดเค้า ดอกคัดเค้าเป็นดอกไม้สมุนไพรช่อเล็ก สีขาวอมม่วงอ่อนๆ ส่งกลิ่นหอมในเวลาเย็นดอกคัดเค้าเป็นยาแก้ท้องเสีย และเป็นยาขับระดู ขับประจำเดือนสำหรับสตรีที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ นอกจากนี้ดอกคัดเค้าอบแห้งนำไปต้มน้ำดื่มจะช่วยขับของเสียในร่างกาย ขับเสมหะ และช่วยบำรุงโลหิต กลิ่นของดอกคัดเค้าเป็นตัวแทนแห่งความสงบ ก่อนเข้านอนวางไว้ที่หัวเตียง กลิ่นของดอกคัดเค้าจะช่วยให้นอนหลับสบายและรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ 3. ดอกบัวหลวง ดอกบัวหลวงเป็นดอกไม้สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่เป็นยาดีบำรุงร่างกายได้อย่างน่ามหัศจรรย์ และยังเป็นดอกไม้กินได้ด้วย กลีบเม็ดและรากนำมากินเป็นยาได้ ชาวจีนกินเม็ดบัวเป็นยาบำรุงร่างกาย ส่วนกลีบนำมาอบแห้งทำเป็นชาร้อนดื่ม และช่วยให้มีกำลังวังชา ส่วนรากใช้เป็นยาชูกำลัง มีรสหวานเย็นช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ตามตำราแพทย์แผนจีน บัวหลวงถือเป็นยาชูกำลังวังชาสำหรับท่านชาย แต่ผู้หญิงก็สามารถกินได้ อีกทั้งยังช่วยให้นอนหลับสบาย แก้ไขอาการนอนหลับไม่สนิทได้ ช่วยบำรุงหัวใจ หลอดเลือดหัวใจ และกระตุ้นแรงบีบของหัวใจ ทำให้กระปรี้กระเปร่าสดชื่นได้ค่ะ 4. ดอกกระดังงา ดอกกระดังงาเป็นดอกไม้สมุนไพรที่มีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ เป็นกลิ่นหอมแบบมีเอกลักษณ์ของความเป็นดอกไม้ไทย จึงนิยมนำไปสกัดเป็นน้ำหอม เป็นกลิ่นที่ชาวต่างชาติชื่นชอบเวลาเข้าสปา ส่วนสรรพคุณของกระดังงา หากสกัดเป็นน้ำมันนำมาบำรุงผิวหนังแก้คัน แก้กลากเกลื้อน นอกจากนี้กลิ่นของกระดังงายังช่วยบำบัดจิตใจให้ผ่อนคลายความตึงเครียด ช่วยไล่ยุงไล่แมลง ช่วยระงับประสาทและลดความดันโลหิตสูง ดอกกระดังงานำมาอบแห้งจะได้ชาดอกกระดังงา ดอกกระดังงานำมาต้มน้ำดื่มช่วยขับพิษในร่างกาย เกสรดอกกระดังงาช่วยแก้ร้อนใน แก้หวัด และฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ใช้ในการเพิ่มกลิ่นให้ขนม เพราะมีกลิ่นหอมเย็น สดชื่น ทางการแพทย์ดอกกระดังงาใช้บำบัดผู้ป่วยโรคหอบหืดได้ด้วยค่ะ 5. ดอกขจร ดอกขจรเป็นดอกไม้สมุนไพรช่อเล็กๆสีเหลือง คนไทยนิยมนำมาต้มกินกับน้ำพริก หรือเอาไว้โรยหน้ากับข้าว หรือจะเอาดอกสดๆไปทำยำ หลายคนจึงเข้าใจผิดคิดว่าดอกขจรเป็นผักชนิดหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้ว ดอกของมันก็สวยงามไม่แพ้ดอกไม้ประดับเลย เพียงแต่คนนิยมนำมากินมากกว่า สรรพคุณของดอกขจรนั้นถือว่าเป็นยาสมุนไพรที่ช่วยขับโลหิตเป็นพิษได้ และเป็นดอกไม้สมุนไพรที่มีสรรพคุณเด่นในเรื่องของการบำรุงโลหิต สามารถนำมาสกัดเป็นยาธาตุบำรุงเลือดได้ เหมาะสำหรับสตรีที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติ ดอกขจรเป็นสมุนไพรเย็น ช่วยดับร้อนในร่างกาย แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ มีวิตามินบีและแร่ธาตุ ช่วยบำรุงฮอร์โมนเพศหญิง จึงเหมาะที่จะใช้เป็นยาบำรุงสำหรับสตรีค่ะ นอกจากดอกไม้สมุนไพรเหล่านี้แล้ว ยังมีดอกไม้ที่สามารถนำมาสกัดเป็นยา ทาผิวหนัง ช่วยรักษาแผล หรือดอกไม้สมุนไพรที่กินแล้วบำรุงร่างกายได้ เรียกได้ว่าดอกไม้มีทั้งแบบกินได้และกินไม่ได้ ที่สามารถรักษาโรคต่างๆได้ ถือเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามากกว่าที่คุณคิดนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ 5 ดอกไม้สมุนไพรมีประโยชน์ช่วยรักษาโรค คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ